เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ต่อมาข้อ สอง เขาบอกว่าจงหาค่าของอ่ะข้อแรก cos ของ arc sin ของลบ root สามส่วนสองอ่ะ โอเค ไม่ต้องตื่นตระหนก เราก็หา arc sin ลบ root สามส่วนสองก่อนนี่แหละ เนอะอืม พี่ก็บอกเหมือนเดิม อ่ะ พี่ให้ arc sin ของลบ root สามส่วนสองเนี่ย มีค่าเป็นเซตาดังนั้น sin เซตาเท่ากับลบ root สามส่วนสองอ่ะ อะไรเป็นเซตาล่ะทีนี้ เราก็บอกกับตัวเองว่า อ่ะ มันอยู่ได้แค่ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่นะ แต่มันเป็นลบ เพราะฉะนั้น quadrant ที่หนึ่งไม่ได้ อ่ะ แล้วเซตาอะไรที่อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งเนี่ยทำให้เป็น root สามส่วนสองก็คือพายส่วนสามหรือหกสิบองศาถูกไหมครับ อ่ะ อยากได้ quadrant ที่สี่พี่ก็ลงมาจากศูนย์อ่ะสำหรับคนที่ยังไม่แม่นศูนย์ก็ลงมาพายส่วนสามฟาบตก quadrant ที่สี่ก็ได้เป็นลบพายส่วนสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นพี่ก็จะบอกว่า อ่ะเซตาก็คือ ลบพายส่วนสามอ่ะ พอเราได้เซตาเป็นลบพายส่วนสามแล้ว ทีนี้ ไอ้นี่แหละเซตาคือลบพายส่วนสามพี่ก็เอากลับเข้าไปแทนในนี้ใช่ไหม ทีนี้ก็บอกว่า เออ มันก็คือ cos ของลบพายส่วนสามนั่นแหละ ใช่ปะอ่ะเขาต้องการในค่านี้ว่า cos ลบพายส่วนสามมาคือเท่าไหร่ โอเค ก็ back to basic cos ลบพายส่วนสามอ่ะ เราก็มาดูเมื่อกี้เราบอกเรารู้แล้วรู้แล้วอยู่ใน quadrant ที่สี่ quadrant ที่สี่ของเราค่า cos เป็นบวก ทีนี้เราก็ถอดออกมาเป็นตัวนี้ได้ ถูกปะอ่า เป็นค่าบวกไง จริงไหมเออ ทีนี้ cos พายส่วนสามคือเท่าไหร่ล่ะ ก็คือ cos หกสิบซึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองเห็นไหม ตอบแล้ว เนี่ย ตอบหนึ่งส่วนสองครับข้อนี้ อ่ะ ก็ได้เซตาแล้วเอาเข้าไปแทน แทนในฟังก์ชันที่เขากำหนด เห็นไหม เหมือนข้อหนึ่งเมื่อกี้ แต่ว่าเพิ่ม step อีกมาอีก step หนึ่งในการหาค่าฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง เหมือนเพิ่มเพิ่มแค่ step เดียวเห็นไหม ไม่ยากเลย ต่อมาเรามาดูกันต่อที่ข้อ สองจุดสอง อ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่า จงหาค่าไซน์ของ arc sin ลบหนึ่งส่วนสองเอ๊ะ เนี่ย พี่ก็บอกว่า arc sin ลบหนึ่งส่วนสองคือเซตาถูกไหมอ่ะ แล้วไซน์เซตาก็คือลบหนึ่งส่วนสองแล้วเราก็บอกกับตัวเองเหมือนเดิมว่าเออ มันอยู่ได้ใน quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่นะ ซึ่ง quadrant ที่หนึ่งไม่ได้ เพราะว่า quadrant ที่หนึ่งเป็นบวก เนอะ เพราะฉะนั้นอยู่ใน quadrant ที่สี่ดังนั้น อ่ะ อะไรเอ่ยได้ลบหนึ่งส่วนสองก็คือ อ่ะหนึ่งส่วนสองเรารู้อยู่แล้ว ถ้าอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งคือพายส่วนหกหรือสามสิบองศา ดังนั้นถ้าส่วนเป็นลบหนึ่งส่วนสองก็คืออ่ะก็ใส่ลบให้มันไปเลย เป็นลบพายส่วนหกใช่ไหมอ่ะก็ตก quadrant ที่สี่เราได้แล้วเซตาเป็นลบพายส่วนหกครับ ทีนี้ทีนี้เราก็เอากลับไปแทน เพราะว่าเราแทนเซตาเป็นไอตัวในก้อนนี้ แล้วก็บอกว่าอ่ะเท่ากับไซน์แล้วก็แทนเข้าไปเป็นลบพายส่วนหกเนอะซึ่งมันอยู่ใน quadrant ที่สี่ quadrant ที่สี่ไซน์มีค่าเป็นลบ ดังนั้นก็เป็นลบไซน์พายส่วนหกซึ่งพายส่วนไซน์พายส่วนหกคือหนึ่งส่วนสองใช่ไหมก็ตอบลบหนึ่งส่วนสองแค่นั้นเองครับ เรียบร้อยฮะเห็นไหมแต่แต่ข้อเนี้ยเนี่ยไซน์กับอาร์คไซน์เห็นปะเนี่ยจริงๆก็อุ๊บอิบตัดกันไปได้เลย มันคือลบหนึ่งส่วนสองนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ เห็นไหมเราก็ทำออกมาได้ตัวเนี้ย เออ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือระวัง quadrant ให้ดีนะ ทางที่ดีอะทำวิธีตรงนี้แหละ เช็ค quadrant ดีกว่าเนอะเนี่ยไซน์อะไรได้ลบ ได้ลบหนึ่งส่วนสองลบเนี่ยอยู่ quadrant ที่สี่แน่ๆ แล้ว quadrant ที่สี่ของไซน์ก็คือลบ สุดท้ายก็กลับมาเป็นตัวเดิมนี่แหละนะครับผม อืม ข้อ สองจุดสอง ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ตอบลบหนึ่งส่วนสองครับผม เห็นไหมไม่ยากเลย พอมาข้อ สองจุดสาม เนอะโอเค สองจุดสาม เขาบอกว่า tan ของ arc sin หนึ่งส่วนสามอ่ะ โอเค เราอาจจะไม่รู้ว่าหนึ่งส่วนสามคือเท่าไหร่ คือมุมอะไร ไม่เป็นไร เราก็บอกไป อ่ะ arc sin หนึ่งส่วนสามพี่ให้เป็นเซตาดังนั้นไซน์อะไรล่ะ ได้หนึ่งส่วนสามโอเค ถึงตรงนี้ก็ อ่ะ หยุดไว้ก่อน แล้วก็บอกกับตัวเองว่าไซน์เนี่ยอยู่ได้ใน quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่ซึ่งอันนี้เป็นบวก quadrant ที่สี่ตัดทิ้งเลย เราอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งโอเค ทีนี้ทีนี้ ขั้นตอนต่อไป อ่ะ เราไม่รู้หนึ่งส่วนสามมันคือเซตามันคือเท่าไหร่ เราก็วาดรูปสามเหลี่ยมออกมาฟ้าบเป็นเซตาไซน์คือข้ามฉากหนึ่งสามจากพีทาโกรัส อันนี้ก็จะได้เป็นสอง root สองนะ อืม ทีนี้เขาถาม tan ของไอ้ก้อนเนี้ย อ่ะ พี่ก็มาดูเลย อ่ะ อยู่ quadrant ที่หนึ่งใช่ไหม ค่า tan tan quadrant ที่หนึ่งก็คือบวก จริงป่ะ เพราะฉะนั้น เพราะว่า quadrant ที่หนึ่งอ่ะ tan ก็เป็นบวก อ่ะ ต้องดูนะ tan quadrant ที่หนึ่งเป็นบวก tan คือ ข้ามส่วนชิด ข้ามคือหนึ่งชิดคือสอง root สองเพราะฉะนั้นคือหนึ่งส่วนสอง root สองให้ค่าเป็นบวก เพราะว่า quadrant ที่หนึ่งนั่นเอง โอเคเนอะแล้วก็ conjugate ด้วย root สองส่วน root สองออกมาเป็น root สองส่วนสี่นั่นเอง ตอบแล้วเห็นไหมไม่ยากไม่ยาก ไม่รู้ไม่รู้ค่ามุมเซตาไม่เป็นไร วาดสามเหลี่ยมแล้วตอบเลย เนอะเออ เห็นไหมนี่ก็เป็น trick อีก trick หนึ่งที่ทำได้เหมือนกันเนอะอืม ไม่ยากไม่ยาก ต่อมาข้อ สองจุดสี่ อ่ะ ทีนี้เจออีกแล้ว tan arc tan หนึ่งส่วนสอง อ่ะ จริงๆก็นะ เราก็รู้อยู่แล้ว หนึ่งส่วนสองครับ ตอบหนึ่งส่วนสองเลย เห็นไหม เออ มันก็เป็นส่วนกลับของส่วนอ่ะไม่ใช่ส่วนกลับ ผกผันของผกผันอ่ะ เออ สุดท้ายมันก็กลับมาเจ้ากันอยู่ดีเป็นหนึ่งส่วนสองอ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวพี่ก็ทำให้ดูได้ เนี่ย บอกว่า arc tan หนึ่งส่วนสองใช่ไหมอ่ะ ได้ เซตาอยู่นี่ tan คือข้ามส่วนชิด ข้ามชิด จากพีทาโกรัส อันนี้ก็เป็น root ห้า เห็นไหม แล้ว tan อันเนี้ย ปกติ tan อันเนี้ยมันอยู่ได้ใน quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่ ซึ่งไม่ใช่ quadrant ที่สี่แน่ๆ เพราะว่าเป็นค่าบวก ก็ต้องเป็น quadrant ที่หนึ่ง เห็นไหมสุดท้ายก็ข้ามชิด หนึ่งส่วนสองกลับมาเป็นตัวเดิมอยู่ดีอ่ะ แล้วเป็น quadrant ที่หนึ่งก็เป็นค่าบวกเหมือนเดิมอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลย แต่ใครอยากจะเอาชัวร์ก็ตามนี้ก็ได้นะ เออ ยังไงวิธีนี้ก็ safe ที่สุด มันอาจจะมีกรณีที่แบบ เออ หลอกอะไรเราก็ทำตรงๆนี่แหละเนอะ อืม ต่อมาข้อ สองจุดห้า ครับ อ่ะ เขาบอกว่า cos ของ arc sin root สองส่วนสาม โอเค พี่ก็บอกว่า พี่กำหนดให้ arc sin root สองส่วนสามเนี่ย เป็นเซตาเหมือนเดิม โอเค ทีนี้พี่ก็บอกว่า อ่ะ แล้ว sin อะไรล่ะ ได้ root สองส่วนสาม เห็นไหม กลับมาวิธีเดิมอีกแล้ว เราก็บอกตัวเองว่า เออ มันคือ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่ แต่ว่าเป็นค่าบวกก็ quadrant ที่สี่ไม่ได้ ใช้ quadrant ที่หนึ่ง แล้วเราก็ไม่รู้อีกว่าเซตามันคืออะไร ถึงได้ตัวนี้ แล้วก็เหมือนเดิม วาดสามเหลี่ยมขึ้นมาเลย ไซน์คือข้ามฉาก ข้ามฉาก อ่ะ ตรงนี้จากพีทาโกรัสก็จะได้ root เจ็ดเนอะ อ่ะ โอเค ทีนี้ทีนี้เขาถาม cos cos ใน quadrant ที่หนึ่งให้ค่าเป็นบวกแน่ๆ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลย cos คือชิดส่วนฉาก ชิดคือ root เจ็ดฉากคือสามตอบ root เจ็ดส่วนสาม เห็นไหม ไม่ยากเลย วาดสามเหลี่ยมจบแล้ว ง่ายมาก แล้วก็ดู quadrant ว่าเป็นค่าบวกค่าลบ แค่นั้นเอง โอเค ข้อนี้ก็ตอบ root เจ็ดส่วนสามเนอะ โอเค ต่อมาเรามาดูกันต่อที่ข้อหกครับ อ่ะ cos ของ arc tan สอง อ่ะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยเล่นเหมือนเดิมก็บอกต่อว่า arc tan สอง เท่ากับเซตาแล้ว tan เซตาเนี่ย tan อะไรล่ะ ได้สอง พี่ก็บอกกับตัวเองว่า tan เนี่ยมันอยู่ได้ใน quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่ ซึ่ง quadrant ที่สี่ไม่ได้ เพราะว่า tan ของเราเป็นบวกต้องใช้ quadrant ที่ quadrant ที่หนึ่งเท่านั้น เพราะว่าให้ค่าบวกเนอะ อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ไม่รู้อีกว่าเซตาอะไรในฟังก์ชัน tan ได้สอง เราก็วาดรูปขึ้นมาสามเหลี่ยม Tan คือ ข้ามส่วนชิด ข้ามส่วนชิดสองส่วนหนึ่งเนอะ จากพีทาโกรัสฝั่งนี้ก็ได้เป็น root ห้า นะครับ อ่ะทีนี้ cos ของ quadrant ที่หนึ่งเป็นบวกอีกแล้ว หมูเลย cos คือชิดส่วนฉาก ชิดส่วนฉาก ตอบ หนึ่งส่วน root ห้าหรือใครอยากจะ conjugate ด้วย root ห้าส่วน root ห้าก็ได้เป็น root ห้าส่วนห้านั่นเอง อ่ะก็ตอบแล้วสำหรับข้อนี้นะครับผม เห็นไหมสุดท้ายก็เนี่ยไม่รู้ว่ามันเซตามันเป็นอะไรก็ไม่เป็นไร เราก็วาดสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็เทียบเอาเหมือนเดิมนะครับผม ดูด้วยว่าอยู่ quadrant อะไรอันนี้ก็สำคัญตอนนี้อาจจะยังไม่มีหรอกแต่เดี๋ยวอนาคตมีแน่นอนนะครับผม ต่อมาข้อเจ็ด เขาบอกว่า sec ของ arc sin สอง root ห้าส่วนห้าเนอะ อ่ะโอเค พี่ก็บอกว่า arc sin สอง root ห้าส่วนห้า เป็นเซตาอ่ะแล้วไซน์เซตาไซน์อะไรล่ะ ได้สอง root ห้าส่วนห้าพี่ก็บอกกับตัวเองเหมือนเดิมว่า เออไซน์เนี่ยเป็นบวกนะ เพราะฉะนั้นอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งเท่านั้น quadrant ที่สี่ไม่ได้ โอเค อ่ะ ทีนี้ เราก็ไม่รู้อีกว่าไซน์เซตาอะไรได้สอง root ห้าส่วนห้าก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ วาดสามเหลี่ยมขึ้นมา ข้ามฉาก เห็นไหม อ่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็พีทาโกรัสหาอีกด้านหนึ่งซึ่งก็ได้ออกมาเป็น root ห้า นะครับผม ทีนี้เขาถาม sec sec คือส่วนกลับของ cos cos คือ ชิดส่วนฉาก ดังนั้น sec คือ ฉากส่วนชิด อ่ะ แล้ว cos ใน quadrant ที่หนึ่งอ่ะก็บวกส่วนกลับของ cos คือ sec ก็เป็นค่าบวกอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวเลย อืม ฉากส่วนชิด ห้าส่วน root ห้าตอบ อ่ะห้าส่วน root ห้าก็ได้ root ห้าเนอะอืม ตอบแล้ว เรียบร้อยเห็นไหม ไม่ยากเลย ดังนั้นข้อ สองจุดเจ็ด ก็ตอบ root ห้าดู quadrant ดีๆ ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ แค่นั้นเองนะครับผม โอเค โอเค ต่อมาข้อ สองจุดแปด ข้อนี้เขาบอกว่า sin arc tan ลบสามโอเค พี่ก็ทำเหมือนเดิม ก็บอกว่า arc tan ลบสามเท่ากับเซตา ดังนั้น tan อะไรล่ะ ได้ลบสาม อ่ะ ทีนี้ก็บอกกับตัวเองว่าเออ tan เนี่ยมันเป็นไปได้ใน quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่นะ แต่ถ้าเป็นลบ quadrant ที่หนึ่งมันไม่ได้ เพราะเป็นบวกเนอะเราก็ใช้ quadrant ที่สี่อ่ะ ตรงนี้ต้องระวังและ quadrant ที่สี่ แต่ไม่เป็นไร พี่ก็วาดสามเหลี่ยมขึ้นมา เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เออ tan อะไรได้ลบสามก็วาดสามเหลี่ยมได้ tan คือ ข้ามส่วนชิด ดังนั้นพี่ก็ ignore ลบไป ข้ามส่วนชิด อ่ะ แล้วก็บอกกับตัวเองมันคือ quadrant ที่สี่ ทีนี้ไซน์ ไซน์คือข้ามส่วนฉากก็คือ สามส่วน root สิบแต่ประเด็นอยู่ที่ quadrant ที่สี่ไซน์เป็นลบนะครับไซน์เป็นลบนะใน quadrant ที่สี่เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ลบให้มัน ก็ตอบลบสาม root สิบ ส่วนสิบนั่นเองนะเห็นไหมสำคัญแล้วนะ อย่าลืมใส่ลบนะ quadrant ที่สี่ต้องเช็ค quadrant ดีๆด้วยนะครับเออ โอเคสำหรับข้อ สองจุดแปด ก็ตอบลบสาม root สิบส่วนสิบครับ ต่อมาข้อ สองจุดเก้า อ่ะโอเคทีนี้ข้อ สองจุดเก้า บอกว่า tan ของ arc sin ของ cos pi ส่วนหกโอ้โหเยอะและ อ่ะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ นี่ไง cos pi ส่วนหกเราก็หาออกมามันคือเท่าไหร่ มันก็คือ cos สามสิบหรือว่า root สามส่วนสองนั่นเองพี่ก็บอกอ่ะได้เหมือนเดิมเลย arc sin root สามส่วนสองเท่ากับเซตาแล้วพี่ก็บอกว่าเออ sin อะไรล่ะ ได้ root สามส่วนสองพี่ก็บอกว่าเออมันเป็นบวกนะเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งไม่ก็ quadrant ที่สี่แต่ว่า มันเป็นบวกไงก็ต้องได้ใน quadrant ที่หนึ่ง เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเซตาของพี่ก็จะเป็นพายส่วนสามนั่นเองหรือว่าหกสิบองศาเนอะ เออแล้วทีนี้พี่ก็เอาไอ้ตัวพายส่วนสามที่เท่ากับเซตาเนี่ยกลับไปแทนในนี้ก็จะได้ออกมาเป็น tan พายส่วนสามหรือว่า tan หกสิบ ก็จะได้ออกมาเป็น root สามนั่นเองตอบแล้วไม่ต้องกังวลว่าต้องมีลบหรือเปล่าเพราะว่า quadrant ที่หนึ่งบวกหมดแน่ๆนะครับ โอเคทีนี้ทีนี้พี่มีอีกเทคนิคนึงมานำเสนอ อ่ะพี่พลิกมาตรงนี้นะ arc sin ของ cos พายส่วนหก ข้อเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมอ่ะเนี่ย arc sin ของ cos พายส่วนหกนะพี่มีวิธีอีกวิธีหนึ่งคือบางคนอาจจะจำได้ว่า sin กับ cos เนี่ยเป็น co-function กันเห็นไหม แล้วมันเอาพายส่วนสองไปลบกับไอตัวมุมเนี้ยก็จะได้มุมของไอไอ sin ออกมาก็จะได้เป็นพายส่วนสองลบพายส่วนหกก็ได้เป็น สามพายลบพายก็ได้เป็นสองพายส่วนหกแล้วก็ตัดเลขออกมาเป็นพายส่วนสาม เห็นไหมเหมือนกันเลยแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะมันอยู่ใน quadrant อะไรนี่ quadrant ที่หนึ่งเห็นไหมก็ได้ quadrant ที่หนึ่งซึ่งเป็นบวกเหมือนกันเลยโอเคเห็นไหมพายส่วนสามเท่ากันเลยแล้วพี่ก็แทนพายส่วนสามเข้าไปก็ตอบเท่ากัน นะแต่ว่าระวังดู quadrant ด้วยนะดู quadrant ดีๆนะอืม co-function อ่ะ โอเคสำหรับข้อสิบ เอ้ยข้อเก้าก็ตอบ root สามต่อมามาดูข้อสิบกันอืม โอเค ไซน์ของ arc cos สามส่วนห้าบวก arc sin ลบสามส่วนห้าอู้ โอเคเริ่มมีบวกแล้ว ทีนี้พี่ก็บอกก่อนอ่ะ arc cos สามส่วนห้าจริงๆมันก็คือมุมมุมหนึ่ง arc sin ลบสามส่วนห้าก็คืออีกมุมหนึ่งอ่ะพี่ก็เอองั้นกำหนดมันเป็น a กับ b แล้วกันอ่ะชัดแล้ว sin a บวก b ก็คือ sin a cos b บวก sin b cos a เนอะตามสูตร อ่ะแต่ก่อนอื่นเรามาวาดสามเหลี่ยมกันก่อนอ่ะ อันนี้พี่ให้เป็นมุม A ใช่ไหมพี่ก็ให้อันนี้เป็น A แล้วกัน cos คือ ชิดส่วนฉากชิดคือนี่ฉากคือนี่จากพีทาโกรัสอันนี้ก็จะได้เป็นสี่ อ่ะ ของสามเหลี่ยม B มุม B พี่ก็จะให้เป็นนี้ เป็นสีม่วง อันนี้มุม B อ่ะพี่ ignore ลบไป ข้ามฉาก อันนี้ก็จะได้เป็นสี่โอเคเนอะแต่ก็อ่ะเรารู้อยู่แล้วว่า arc sin เนี่ย มันอยู่ได้แค่ใน quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่ถูกปะแต่ว่าอันนี้เป็นลบ quadrant ที่หนึ่งเป็นบวกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้คือ quadrant ที่สี่แล้วเราก็เขียนตัวเองว่าเออ cos เนี่ยเป็นบวก sin เนี่ยเป็นลบ เพราะฉะนั้น tan ก็เป็นลบ อ่ะก็เขียนบอกตัวเองไว้ ส่วนไอตัว a เนี่ยมันก็จะอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งแน่ๆ เพราะว่า sin อ่ะโทษที cos อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งกับสองเนอะแล้ว cos เนี่ยเป็นลบใน quadrant ที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ามันเป็นบวกก็ต้องเป็น quadrant ที่หนึ่งที่เหลือก็คือบอกว่าเออเป็นบวกหมดเลยนะ เออ ประมาณนี้นะ ทีนี้พี่ก็จะใช้สูตรเดิมที่เคยใช้ก็คือ sin A cos B บวก sin B cos A ได้แล้ว sin A sin A ของพี่ก็จะได้เป็นข้ามฉาก quadrant ที่หนึ่งไม่เป็นไร เป็นบวกอยู่แล้ว cos B ชิดฉากสี่ส่วนห้า cos เป็นบวก อ่ะ ก็สี่ส่วนห้า sin B สิ ข้ามฉาก แต่ว่า sin เป็นลบ อ่ะ ดูจากนี้ก็ได้ sin ของ arc sin เนี้ยก็ลบสามส่วนห้าใช่ไหมล่ะ เออ อย่าลืมใส่ลบให้มันนะ อ่ะ sin เป็นลบไง โอเคนะ ตรงนี้ดูจากนี้ก็ได้ sin ของ arc sin อันเนี้ยก็ลบสามส่วนห้าก็ถอดออกมาเลย เออ cos A คือชิดฉากสามส่วนห้าเป็นบวก quadrant ที่หนึ่งอยู่แล้ว คิดออกมาก็จะตอบเจ็ดส่วนยี่สิบห้านั่นเองนะครับผม เห็นไหม ไม่ยากเลย สุดท้ายมันก็คือมุมมุมหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ เราก็แค่เอาเอาไอสิ่งที่เขาบอกเนี่ยมาหาค่าฟังก์ชันทางตรีโกณอันอื่นต่อไปนะ มันก็เนี่ยพลิกแพลงอยู่อย่างนี้แหละครับนะ โอเค ต่อมาข้อสิบเอ็ดอ่ะ ข้อนี้บอกว่า arc sin ของ sin สามพายส่วนสี่โอเค ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันคือ sin สามพายส่วนสี่ใช่ไหมอืม พี่ก็บอกว่า ไอเนี่ยมันคือ sin พายลบพายส่วนสี่เนอะซึ่งพายลบพายส่วนสี่เนี่ย มันก็คือ sin พายส่วนสี่ใช่ไหม เพราะว่าอันเนี้ยมันคือ quadrant ที่สองไง อันนี้มันอยู่ quadrant ที่สองซึ่ง quadrant ที่สองเนี่ยให้ค่า sin เป็นบวก ซึ่งมันก็เทียบเท่ากับ quadrant ที่หนึ่งซึ่ง sin ก็เป็นบวกเหมือนกัน พี่ก็ถอดมาเป็นอันนี้ อ่ะ แล้วทีนี้ อ่ะ ได้แล้วอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งที่ arc sin เป็นไปได้คือ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สี่แต่ว่าอันนี้เป็นบวกก็ตัด quadrant ที่หนึ่งไป เพราะฉะนั้นพี่ก็ตอบว่า อ่ะ arc sin ของ sin พายส่วนสี่ก็จะมีค่าเท่ากับพายส่วนสี่นั่นเอง เห็นไหมตอบแล้วได้แล้ว จบแล้วเห็นไหมไม่มีอะไรเลย สิ่งที่สำคัญสิ่งที่ต้องระวังคือเช็ค quadrant ดีๆว่า arc sin เนี่ยอยู่ได้แค่สี่กับหนึ่งเท่านั้น แล้วเป็นบวกปุ๊บอ่ะ quadrant ที่หนึ่งเลยพายส่วนสี่นะครับผม เห็นไหมไม่มีอะไร อันนี้เราก็แปลง ลดทอนมุมออกมาก่อนเนอะ แค่นั้นเอง ยุบมุมให้ได้เป็นพายส่วนสี่ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า quadrant ที่หนึ่ง quadrant ที่สองไซน์เป็นบวกเนอะโอเคสิบเอ็ดก็ตอบพายส่วนสี่นะครับอืม ต่อมาข้อสิบสอง โอเค เขาบอกว่า arc sin ของ cos ลบพายส่วนสาม เห็นไหมข้อนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย อ่ะเรารู้อยู่แล้วเราเรารู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยอยู่ที่ quadrant ที่สี่ถูกป่ะแล้วมันให้ค่า cos เป็นบวกใช่ไหม quadrant ที่สี่ให้ค่า cos เป็นบวกอ่ะลบพายส่วนสามอยู่ quadrant ที่สี่เนอะโอเคทีนี้อ่ะ cos เป็นบวกที่ quadrant ไหนอีกอ่ะก็คือ quadrant ที่หนึ่งใช่ไหมดังนั้นพี่สามารถสามารถแปลงไอ้ cos ลบพายส่วนสามอันเนี้ยเป็น cos พายส่วนสามได้ ถูกปะ พี่ก็จะได้ตัวนี้ออกมา arc sin ของ cos พายส่วนสามอ่ะแล้วพี่ก็บอกว่าอ่ะจำได้ไหม cofunction sin กับ cos พี่ก็บอกว่าเออมันคือตัวนี้เลยพายส่วนสอง ลบพายส่วนสาม ก็ตอบ อ่ะเนี่ยสามพายลบสองพาย อ่ะก็ตอบเป็น พายส่วนหกนั่นเอง ตอบแล้ว ใช้ cofunction มาช่วย นะครับผม โอเคดังนั้นข้อนี้ก็ตอบพายส่วนหก เห็นไหมเราแปลงอันนี้มาเป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งก่อนเนอะเป็น cos พายส่วนสามแล้วเราก็ใช้ cofunction ต่อเป็นพายส่วนหกเลยนะครับผมเห็นไหมข้อนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย เทคนิคมันก็วนอย่างนี้แหละเนอะอืม ดู quadrant ดีๆแล้วกันอย่าสลับบวกลบเนอะโอเคต่อมาข้อสิบสาม เขาบอกว่า arc cos ของ sin เจ็ดพายส่วนหกเนอะโอเค พี่ก็บอกว่า ไอเนี่ย คือ sin พายบวกพายส่วนหกใช่ปะ เออ ทีนี้พี่ก็จะแปลงบอกว่าเอ๊ะอันนี้มัน quadrant ที่สามนะใช่ไหมเออ sin เป็นลบพี่ก็บอกว่าเออมันคือลบ sin พายส่วนหกนั่นเอง ใช่ไหม อืม ทีนี้พี่ก็บอกว่า ไอตัวนี้พี่ก็จะได้เป็น r arc cos ของลบ sin พายส่วนหกใช่ไหม โอเค ทีนี้พี่ก็บอกว่าเออ ลบ sin พายส่วนหกเนี่ย มันคือค่าลบ แล้ว cos เนี่ยอยู่ใน quadrant อะไรได้บ้าง ก็ได้แค่ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สองถูกไหมซึ่ง quadrant ที่หนึ่งไม่ได้อยู่แล้วเพราะเป็นบวกดังนั้นมันอยู่ใน quadrant ที่สอง ถูกไหมครับ อ่าโอเคเรารู้แล้วมันอยู่ใน quadrant ที่สอง ทีนี้พี่ก็บอกว่าอ่ะในเมื่อมันเป็น quadrant ที่สองอ่ะมาดูวงกลมหนึ่งหน่วยก่อน มันก็ต้องเป็นพายแล้วลบอะไรขึ้นมาถูกปะจะได้ตกใน quadrant ที่สองพี่ก็บอกว่าเออ เนี่ยเจออีกแล้ว cos sin co-function พี่ก็บอกว่า อ่ะ พี่เอาพายมาลบไว้ก่อนแล้วข้างในเนี่ยก็เป็น co-function ของเราคือพายส่วนสองลบพายส่วนหก เนอะ อ่ะโอเคเห็นไหม เราก็เนี่ยเป็น co-function แล้วเราอยากให้อยู่ใน quadrant ที่สองแล้วก็พายลบซ้ำแค่นั้นเองนะครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นพายลบพายส่วนสามตอบสองพายส่วนสามนั่นเอง เห็นไหมได้คำตอบง่ายๆเลย quadrant ที่สองเห็นไหมพายลบกลับขึ้นไปด้วย co-function ของเรา cos sin แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยพลิกแพลงได้เสมอนะโอเค ก็เอาเป็นว่าดู quadrant ดีๆนะครับผมอืม ต่อมาข้อสิบสี่ arc tan ของ tan ห้าพายส่วนสาม โอเคพี่ก็โอเค ก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนอะว่าสุดท้ายมันก็คือห้าพายส่วนสามอะ แต่แต่ tan ของเราเนี่ย จำได้ไหม x เท่ากับ tan y แล้วเขาบอกว่าอยากให้ y เนี่ยอยู่ในช่วงลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสอง เนอะโดยที่ไม่เป็นลบพายส่วนสองกับพายส่วนสองทีนี้อันนี้มันยังเกินอยู่พี่ก็บอกว่าอ่ะ งั้นพี่แปลงไอ้ตัวนี้ให้เป็น สองพาย ลบพายส่วนสาม ซึ่งสองพายเนี่ยมันก็คืออยู่นี่ลบพายส่วนสามก็ฟืบ อ่ะ เห็นไหมอยู่ quadrant ที่สี่ดังนั้นพี่ก็บอกว่าเออพี่แปลงเป็น ลบพายส่วนสามแล้วกัน เนอะเห็นไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ค่า y เนี่ยหรือว่าค่ามุมออกมาตรงนี้ก็จะออกเป็นพายส่วนสามแล้วติดลบแค่นั้นเองนะครับผมเห็นไหมง่ายๆเลยก็คือได้ห้าพายส่วนสามลบแรงมาเป็นลบพายส่วนสามนั่นแหละครับเนอะมันก็อยู่ในจุดเดียวกันในวงกลมหนึ่งหน่วยนั่นเองเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับนิยามของมันเนอะเออแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นข้อ สองจุดหนึ่งสี่ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ นะครับผมข้อสองก็เรียบร้อยไปนะครับโอเค
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง